อืม เอายัง
แม่งทำไมลูก
ครับต่อไปก็ต้องเจาะรูนะครับ
แม่งหน้าไม่ยิ้มเลย
ใช้เข็มลอกจับนะครับ
หน้าไม่ยิ้มเลย ขายไปละ
ขายไปแล้ว
สามหมื่น
เฮียขายก็ได้ราคา
นี่ก็ปิดวาล์วไว้นะครับกันฝุ่น
บอกว่ารถมันชนมา
ทองเหลืองลงครับ
หาไม่ได้แม่งไม่ ไม่ได้เลย ครับเนี่ย
จะลองเทเปอร์ดูนะครับ
นะ
เข้ามือดอกสว่านเรา
ครับผม เครื่องเฮียเนี่ยจะใช้แก๊สหรือใช้น้ำมัน เฮีย ใช้น้ำมันใช้แก๊สนะ
อ่า
ทำใช้แก๊สนะพอได้แต่ถ้าใช้น้ำมันมันห้าสิบห้าสิบเพราะกล่องมันไม่ตรงเครื่อง
มันจะเรียบไปเข้าเลยจัง เข้าอยู่เข้าอยู่ แต่สว่านมันหัวเล็กไปหน่อยนะครับ
ก็คือกล่องมันมันเป็นของ
ต้องตัวใหญ่ป่ะยังไง สว่านใหญ่ก็
ตัวนี้มันมีหลายตัวแค่สลับกล่องมันก็แค่สตาร์ทน้ำมันติดก็ได้ไง
ครับหยุดหยุดภาพกัน สว่านใหญ่มันหัวจำปาไม่ได้ใส่ดอกใหญ่นะ
เพราะว่า
ครับผมใช้สว่านตัวใหญ่นะ ตามมันเปเปอร์ลงไปนะ ให้ดีต้องสั่งกึ่งนะ เข้าเลยจัง เศษตันนะครับ ลองกันนะครับต้องการให้เข้าลึกนะครับ เปเปอร์ให้เข้าลึกให้ได้หลายๆเกลียวครับ ต้องชนมันจะรั่วว่า ต้องดันด้านในนะเนี่ย รั่วปีกอีกว่า
ใช่แล้วจัน เขายิ่ง
ไม่สนิทเท่าไหร่ ต้องลองนะครับ จริงน่าจะต้องไปกึ่งนะเดี๋ยวลอง นี่ต้องใช้หัวเปเปอร์ หัวขัด ปลายแหลมๆนะครับเกี่ยขัดอีกที การทดลองกันนะครับ เทคนิคใหม่ๆก็ไปลองดูนะครับ
คันไหน
ต้องมาประมาณนี้กัน
คันนั้นคันน้ำเงินอ่ะ เฮียใช้ไง
ประมาณนี้ สายต้องแน่นนะครับ เกลียวนะ สามสี่เกลียว
เห็นไหมเลยโดนแน่
เปเปอร์อยู่นะครับ
มอง
ต้องลองนะครับต้องลอง
นี่เฮียเข้ามาแล้วนึกว่าเฮียเห็นแล้วหัวเราะฮ่าฮ่านึกว่าลูกเห็นลูกดีกูแล้วเสร็จกูแน่ โดนนะโดนตบก่อน
ประมาณนี้ก่อน ใส่ต้องเจียขอบเดี๋ยวใช่ไหมลอง test ก่อน ไม่ได้ต้องซื้อหัวหัวขัดมาขัดทองเหลืองนะฮะให้มัน
มาก็หนักเลยทีนี้
paper หัวได้สนิทนะครับ
ไม่ติ่งก็ไม่ฟังเสียงจะมาใส่
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
หนัก
เดี๋ยวลองทำหนึ่งตัวก่อนแล้วครับ ลอง test ดูก่อนว่ามัน work ไหมนะครับ
ก็ประหยัดคิด
อะไรพี่
พี่กีนี่ตอนเฮียหัวเราะลงมาแล้วนึกว่าเห็นนะ
ถ้าติดที่แล้วพันแปด
สอง
ใช่ป่ะ
พันแปด
สาม สี่ห้าหก
เออแต่มันหันหลังให้เฮียผมนึกว่าเฮียจำมันได้
เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด
ไม่เห็นแล้วไม่ได้มอง
สิบสอง
เนอะ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้ารอบแล้ว
ถังแก๊ส ใส่แก๊สด้วยสองร้อย อ๋อสองพันเหรอ รถใครอ่ะ
วัน วันนั้นวันนั้นเฮียเข้ามามันก็อยู่เหมือนกันครั้งก่อนนู้นนะ
รถใครอ่ะ
จะหนีไปไหนรอดอ่ะ
สิบเจ็ดเนาะ
ของอย่างนี้มันจะหนีไปไหนรอดอ่ะ
เออ
เจ็ด
อ่า
ทีมล็อกจับกัน ขัดให้แน่นนะครับ
ตังไง
เจ็บเปาะนะ
สี่ร้อย
คือ
เบอร์ ไว้ฝากเงินไว้เนาะ ฝากเงินไว้ก็ตัวสี่ร้อยตัวสี่เบียร์กินหมด
เออก็ผ่อนเฮียไปเฮีย
มาอยู่
ฝากไว้มันถังอัดประเดี๋ยวมันไม่อยากมัน
ก็ไม่ว่าผ่อนไปเอออาทิตย์หนึ่งฝากมาให้ส่งมาให้เฮียก็ไม่ว่ากันนี่มึง
ลองหัวนี้กันนะฮะ อืม
ไม่เป็นไรเรา
ไม่
โอเค
ตังค์ก็เรื่องเล็ก
เปิดนะครับ
ตังค์มันเรื่องเล็กอยู่แล้ว
ปั๊มเรา ปึ๊บ
ศักดิ์ศรีมันเรื่องใหญ่มันจะไปใช้มันเดียวอ่ะ
อืม โอเคครับ
เบอร์ยังใช้อยู่หรอ
นี่ครับ
เดี๋ยวก็ก่อนแล้ว
อืม
บอกจะใช้ไว้ก่อน
ทองเหลืองที่ใช้อยู่นะครับ
เฮียไม่เยอะ
เป็นหัวดัดแปลง จะเปลี่ยน
เย็ดแม่ผักเครื่องพังกี่ตัว
ลูกใหม่นะครับ
นี่เฮียไอไอคนใหม่ขึ้นเหมือนกันเลยเหมือนกับผีเข้าเลยขับแบบเดียวกันเลย
ตัวเดิม
โอ้โหขับคันนี้เฮียมันก็ผีเข้าเลย
ตัวเดิมนี้นะครับนะครับ
สไตล์เดียวกับไอ้นี่เลยโอ้โหผมบอกปอดปอดปอดใครไอคนไอคนเขาบอกลูกค้าบอกโอ้โหไม่เลยคนเก่าไม่เลยไม่เอาเลยเว้ยขับสไตล์เดียวกันเลยโอ้โหไปชิบหาย
ตัวเดิมที่ดัดแปลงอยู่ หมุนตัวนี้นะครับ ดัง
นี่ถามดูถามรถบ้านดู
นี่นะครับ
โอ้โห
เมื่อวานเมื่อวานเลยโดนบัตรด่าไปทีแล้วกูว่าจะเบาลงหน่อย
หยุดภาพกันหยุดภาพ
โอ้เบายากเฮียอยู่ใน
อืมก็มีปัญหาครับนานเป็นสนิมนะครับเอายากทีมล็อก ค่อยๆหมุนออกนะครับ ยางตัวเดิมนะครับ
โอ้ปลักไฟออกไหม
ได้ของไปก่อนหรือเปล่า
สว่านอ่ะเอาปลั๊กนะครับน้ำค้าง
ไม่ได้โผล่นะ
วางระเบิดตุ้มแถวนี้นะครับ
จะจับเสือ
ใส่สายใหม่นะครับ
ยุงเหรอ
ใส่ สายชุดใหม่เข้าไปนะเกี่ยวกันไหมเนี่ย
เนื้อหวานใช่ไหมเจี๊ยบเลยป่ะโอ้เฮลบูบอยอาย
เข้าบ่
น่าจะอันเดียวกันเลย
น้ำหวานเฮลบูบอยอาย
จะมียางนะครับ
เข้าบ่เป็นตะเข้าบ่
ทุกทีถ้าเห็นตั้งแต่ปั้วเลย
มันติดยางอยู่นะครับ
ใช่ป่ะปั้วเลย
เข้า
นะ
เข้าก็ต้องเข้าแล้วช่างเมย์
เออใช่ถ้าเห็นก็ตบก่อนเลยแล้วว่ายังไงว่าไปแล้วเผลอต้องไปเอามาเคลียร์วันนี้ด้วยไม่ยอม
โอ้
ออกไปไม่ได้
เกี่ยวมันอยู่ในพุ่น
ใช่
มันดันเขาครับ
คนละรุ่นวะเนี่ย
ขับบางใหญ่นี่รู้งี้ก็หนาวอีก
เกี่ยวมันอยู่ไหนเนี่ยบ่ได้เต็มปากอยู่เข้าไปเนี่ย
อยู่นี่หมดเลยทั้งแก๊งเลยโอ้โหแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
บอล
ช้าง บอล
เดียวกันไหม
ออส แล้วก็ไอ้นั่นน่ะไอ้ช่างบัตร
ไอ้หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดใช่ไหมคันใหม่ใช่ไหม
อาจารย์เดียวกันนะ
ช่างบัตรมันไฟที่ที่อยู่
เออนี่อันนั้นหนึ่งเจ็ดศูนย์แปด
นั่นมันก็ นั่นมันก็ไปแล้ว
ใหญ่กว่ากันหรือเปล่าเนี่ย
เออก็บอกแก๊งเดียวกันต้องไปหมดแหละ
อยู่โน่น
ยัดเข้าบ่ใช่เข้า
ไอ้อาร์ม
หยุดภาพกันไหม
อาร์มก็อยู่นู่น
เออไอ้อาร์มก็โดนทีหลังโดนเล่นนะ เข้าใจป่ะ
ไปไม่ได้
เออ
เนี่ย
ล็อกใครล็อกมัน
แล้วมาอยู่เนี่ยก็ไปตั้งแก๊งกัน
ดันต้องแค่นะ
สามสี่คันใช่ป่ะนี่ไง
เกี่ยวแล้ว
และไอ้อาร์มไปเช่ารถขับอะเช่าคันไหน
โอเคครับ
เอาวิ่งได้อะ
เข้านะ ลองเทสก่อนรั่วไหมเอ่ย
สมคือเลยบ้านนะ
อ่ะมันไม่เห็นติดบางใหญ่
อืม รั่วไหมช่างเมย์
ทางทางทางนี้ดีแล้วบ่
อืม
ติดแล้วอ่ะ
น้ำเข้า
เนี่ย
เดี๋ยวสายปลั๊กเรา สั้นอยู่เดี๋ยวไว้นั่นใหม่อีกที
เอาสีดำเนาะไปก่อนนะนี่นะ
ยังอยู่นะนี่ยัง
เนี่ยใส่น้ำมันเพียกเลยนะสีดำ
อยู่อยู่แอบดูอยู่
ปิดวาล์วอยู่นะครับ
ไม่รอดแล้วคนนี้ไม่รอดแน่
ลองเสียบปั๊ม
โอ้เป็นผมผมมาอยู่แล้วครับ
น้ำถังให้เมย์
หนีทิ้ง
นี่กิน
ถังนี่เนี่ย
รถแล้ว
กินเขาด้วยโธ
ใช่
่
ทิ้งรถแล้ว
น้ำนะครับ
เลยครับเป็นผมไม่กล้าเลยครับ
เปิดดูซิจะรอดไหม ตุ่มเลย
ไม่ใช่ไม่มาเอารอเอาวันไหนก็เสร็จอีกเพราะเขารู้แล้วไงมึงหนีวันนี้เดี๋ยวเขาไปตามที่นู่นเลยจบ
เป็นหยังบ่เปิดวาล์วแล้ว
ไปก็ไปไม่พ้น
เปิดแล้ว
ไม่ไม่ไปที่นู่นก็โดนอีกก็ตามไปเอา
โอ้ แรงนะครับแรง น้ำรั่วอยู่นะครับ เปเปอร์นะ
เออเป็นหยัง
ไม่ได้นะรั่วอยู่
เออตัวนี้อยู่อยู่
ทำ paper ดีๆ
ตูดเนาะ ก็บ่ทัน
นี่ paper ไม่ดีครับ ระหว่างทดสอบอาจจะระเบิดตุ้มตามได้ <laughs> น้ำน้ำไม่ใช่อะไร เป็นต้องเจียให้เรียบนะครับเดี๋ยวใช้หัวขัดแล้ว เจาะด้วยสว่านแล้วขัด paper อีกทีนะครับ งั้นน้ำรั่วนะครับ มีบ่าเป็น paper อยู่นะครับ ซื้อหัวขัดแล้ว
ไปนั่งหนึ่งแปดสองไอ้หาเอ้ยแม่งพาวนสนามหลวงโอ้โห
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ลงไม่ทันเอาไปก็ไปนั่งเที่ยววนสนามหลวงเลย <laughs>
นี่ก็ไม่น่าจะได้นะครับ
วนเล่นเลยนะ
วนเล่นเลย
เราจะบานแฟร์รับ ต้องทำเป็นแฟร์รับ อ่ะ เปลี่ยนทีแล้วใช่ไหม
เข้า
โอเค stop ก่อนเดี๋ยวผมหาหัวเจียก่อน